สวัสดีครับ พี่น้องท่านที่ติดตามนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กดถูกใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมมีลาววันจันทร์ที่ 23 มาแนะนำนะครับ จะย้อนหลังให้ดูสองงวดนะครับ นะครับ ใช้จากร้อยบวกหลักสิบบวกหลักหน่วยสองครั้งนะครับ เท่ากับ 87 นะครับ แล้วก็ 100 บวก 10 นะครับ เท่ากับ 0 นะครับ จับคู่ 80 70 นะครับ ออก 08 นะครับ เข้า 08 นะครับ 8 บวก 1 บวก 9 บวก 9 นะครับ 8 บวก 1 บวก 9 บวก 9 เท่ากับ 7 ถอยหลัง 1 6 นะครับ 8 บวก 1 เท่ากับ 9 จับคู่ 79 69 นะครับ ออก 869 23 นะครับ เข้า 69 นะครับ งวดวันจันทร์ที่ 23 นี้นะครับ 9 บวก 2 บวก 3 บวก 3 นะครับ เท่ากับ 7 ถอยหลัง 1 เป็น 6 นะครับ 9 บวก 2 เท่ากับ 1 นะครับ จับคู่ 71 61 แล้วก็ 76 ครับ สำหรับแนวทางวันจันทร์ที่นะครับ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ จะได้ติดตามในคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำหวยให้ เพื่อเป็นแนวทางในการทำหวยนะครับ เพื่อจะได้ไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ หมานๆ นะครับ รวยๆ เฮงๆ นะครับ ขอบคุณครับ สำหรับผู้ติดตามทุกๆ ท่านครับ